คูด 1.8 มีอาการก็คือเครื่องสั่น แล้วก็ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ เร่งไม่ขึ้นด้วยครับ นี่คืออาการ เดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ นี่นะครับเครื่องสั่น อ๋อ นี่คือสาเหตุนะครับ สายไฟชุดหัวฉีด โดนหนูกัด นี่นะครับสาเหตุ เดี๋ยวก็ลองแก้ไขดูก่อนนะครับ ลองตัดต่อสายไฟดูก่อนนะครับ